สวัสดีพี่น้อง มาเด้อนี่ นี่มื้อนี้วันนี้วันอะไร วันพุธ วันพุธใช่ไหมพี่น้อง ได้ทอดปลาดุก พี่น้องเอ้ย มาเด้อนี่ ทอดปลาดุก ทอดปลาย่าง เอ้ย ปลาดุก ปลาดุกย่าง แล้วก็นี่พี่น้องมีอะไรนะคุณแม่
ไข่มดแดง ยำไข่
ไข่มดแดงพี่น้องจ๋า มาเด้อ ไผมากินไข่มดแดงนี่
ลาบไข่มดแดง
ลาบไข่มดแดง แล้วก็มีปลาช่อนพี่น้องตัวโตๆเลย นี่ปลาช่อนตัวโตๆพี่น้องจ๋า แล้วก็ผักนึ่งเนาะ มีดอกผักบวบด้วยนะ แล้วก็มีอันนี้อะไรนะ ดอกผักแคเนาะ ผักนึ่ง แล้วก็มีผักพี่น้อง นี่ผักโปรดข่อย ผักเม็กพี่น้องจ๋า นี่เห็นบ่ ผักโปรดข่อยเลยพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้า มากิน มากินด้วยกัน แล้วก็มีหอยพี่น้อง โอ้ย หอยจูบ หอยจูบ นี่พี่น้องจ๋า หอยจูบพี่น้องเด้อ หอยจูบ หอยจูบพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อพี่น้อง ของหวานกันนี่ล่ะ
ลอดช่อง
ลอดช่อง ลอดช่อง เม็ดทับทิมอะไรก็ว่ากันไปเนาะ เฉาก๊วยพี่น้องจ๋าเนาะ นี่พี่น้อง ผักข่อยนี่ อุ้ย ผักเม็กพี่น้องจ๋า เห็นบ่ ผักเม็ก ผักกระเดา ผักแตงกวา มีหลายอย่าง มีถั่ว มีตามจะหาได้เก็บมาจากสวนน่ะพี่น้อง เห็นบ่ มันอาจจะเหี่ยวแน่บ่เหี่ยวแน่ก็กินไปตามประสาเฮานะพี่น้องเด้อ ผักหลายมื้อนี้ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อจ้า นั่งเลย นั่งเลย
ตัวนั้นก็ได้ ได้ก็ได้
เอา เชิญแซ่บพี่น้อง บัดนี้ เอาหยังพ่อ
ช้อน
เชิญแซ่บ กินเลย กินเลย
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
เด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ ข้าวเช้า
มาเด้อจ้า
เช้า 2 โมง เด้อน้ำชาเด้อ น้ำชากินข้าวเด้อ น้ำถ้วยเปล่า
มาเด้อพี่น้อง
ป้า
You want eat fish ไหม Fish.
I only eat omelette.
น้ำหวานนั่งกินไก่ทอดมื้อนี้ มาเด้อพี่น้อง บักหอย
คือบ่เอา มันอ้วน อ้วนเนาะ
อ้วนอยู่ บักหอยนี่
พี่น้อง ปิ้งปลาเข็ง เห็นบ่เนี่ย ปลาเข็งแม่อ้วนเลย มาเด้อจ้า แซ่บบ่ออมเล็ตนั่น
แซ่บ
แซ่บ แซ่บ กินเอาเถอะ โอ้ย มาเด้อ ผักเม็ก ผักเม็กนี่ต้องกินกับป่น อันนี้ก็
ป่นกุ้ง
ป่นกุ้งแล้วกันนี่พี่น้อง เม็ด อันนี้ก็ไข่บักหอย เอ้ย ไข่ยังก็
ลาบไข่มดแดง ไข่มดแดง
ไข่มดแดงพี่น้อง นี่ก็ผักเม็กแซ่บหลาย
หอมจ้ะ ผักเม็ก
กินอีกก่อนแซ่บพี่น้อง เบียดๆ เด้อมื้อนี้
ผักหลายโพดผัก
ผักก็หลายพี่น้อง หมกปลา เอ้ย หยังก็ นึ่งปลา นึ่งปลาค่อ นี่พี่น้อง เนื้อปลา ปลาค่อใหญ่แม่นบ่นี่ น้ำพริก มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ เลย
ดอกกล้วยก็มีเด้อนี่เด้อ ดอกกล้วย
นึ่งดอกกล้วยพร้อม พ่อใหญ่เรากินอันนั้นมาแล้วเด้อ มากินอาหารเช้าเรามาแล้ว พี่สิว่าเรากินหน่อย เรามานั่งนำซื่อๆ พี่น้อง เรามานั่งผิงแดดนำซื่อๆ มื้อนี้อากาศบ่ค่อยหนาว บ่ค่อยร้อนปานใดเนาะ หนาวบ่ยามเช้าพอ
สิอุ่นขึ้นแล้ว
สิเริ่มสิอุ่นแล้วเนาะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นแล้วมันก็ลงนะมั้งเนาะ
ขึ้นแล้วลง
อย่าจะขึ้นนะ
น้อง
ดอกกล้วยแซ่บเลย
กล้วยแซ่บใช่ไหม
I think it's more hot than yesterday.
ว่ามื้อนี้อุ่นกว่ามื้อวานมันว่า
อุ่นอยู่เลย อุ่นอยู่
คือกันน่ะเนาะ คิงเขาคิงเฮาก็คือกัน ว่ามันอุ่นแล้ว
อันนั้นแล้ว
สิเที่ยงมามีแต่สิไปทางฮ้อน
หมอกลงบ่ความ 2 มื้ออุ่นเลย
อีแม่เว้าบ่ผิดเลยเนาะว่าคันหมอกลงมันสิฮ้อนเนาะ
ฮ้อนตัว
หอย จุบเอาจังซี่เด้อพี่น้อง ปีละเทื่อได้กินบักหอย บ้านเฮาบ่อึดอยาก ของอยู่ของกิน มักกินหลายเด้อผักเม็กเนี่ย บอกอีพ่อเอามาฝังไว้ในข้างเฮือนข้างฮั้วแน่ บ่กินก็ฝังไว้ มาถึงเวลาเขาเกตออกหมดหาบ่พ้อเด้อบัดนี้ บ้านเฮาจะมาเกตพี่น้อง โอ้ย พี่น้องยำ
มันก็อยู่ในสวนแล้วขุดในสวน
ที่สวนพญานาค ประสานกับตานาค เป็นมันอยู่ ยามมันนั่นนี่ หลาย
ขุดมาปลูกเป็น ขุดมาปลูกไว้ ยามฝนขุดมาปลูกมันเกิดเลย
ขุดมาปลูกไว้เด้ แบบว่าพอมันขันมัน มันหายหมดเฮ็ดจั่งใดล่ะ มักกินหลายดอกผักแคนี่ พี่น้องมาเด้อ
ท่านเพิ่นยังถามหาอยู่ กินหมดแล้วติยายดอกผักแค มันแล้วปวดมาเต็มอยู่ว่ะ
อุ่นๆ ฮะ กินข้าวสวยมื้อนี้เขาว่า
สวยแน่
เนาะ
สวยกว่าซุมื้อ
สวยกว่าซุมื้อ เพราะว่าเขาเขียนจดหมาย เขียนซองจดหมายพี่น้อง ปลาเข็งแม่ไข่เลย เผ็ด เขาเขียนซองจดหมายอยู่ มันก็เลยคำ มันก็เลยสวย เขียนซองจดหมายแล้วก็กวาดเฮือนถูเฮือนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ดอกกล้วย หลานน้อยกูน่ะ กินนมแล้วก็สินอน คือ
2 โมงกว่า นี่เขา
ดอกฟักทองแม่เก็บมา แซ่บพี่น้องมาเด้อ
มาเซ็กซี่ครับ
ว่าเสื้องามนะเพิ่นว่า แต่แม่งามเพิ่นว่า
เราใส่ตัวใดก็ดูดี
จะสิกินแนวใดก่อนพี่น้อง ปลาดุกก็พอปลาดุก
มันหลายโพด
ปลาย่าง ปลาย่าง ปลานึ่ง
ปลาย่างคือปลานึ่ง So many food.
บักหอย
โอ้ย มาเด้อ ผัดหมี่มักหลาย ถั่วก็มี
แตงกวา
เนี่ยสวีทกินไหม กินบ่
บ่มัก
ของหวานเพิ่นนี่นะ ของหวานของโปรดเพิ่นนี่นะ มักกินอยู่
กินโลด บ่เป็นหยังดอก ปานนี้ล่ะ
เจ้าล่ะ
พี่น้องมาเด้อ มาเด้อ ไผสิมาอยู่หมู่บ้านข้อยนี่ แนวกินหลายอีหลี บ่อดบ่อยาก บ่แห้ง แห้งอยู่หักบ่นั่น
เพื่อก่อนมันมีแม่น้ำ เข้ามาได้
มันบ่คือแต่กี้ชาวบ้านหมู่เฮ็ดกินหากินเนาะ เดี๋ยวนี้ชาวบ้านฮู้เฮ็ดกินฮู้หากิน มันก็บ่อดบ่อยากแล้ว มันแล้งก็แล้งไปทั่ว น้ำมันก็สูบขึ้นมาได้ กำลังสิหาคนมาติดนั่นโซล่าอยู่บ้านอยู่
ผักได้แล้วกินบ่ทันร้อน
ปลาข่อตัวใหญ่ๆ มันๆ เลยพี่น้อง นี่เด้อจ้ะ
ข่อหนึ่งแซ่บเนาะ
แต่
พอดี
แต่มันคนละอย่างกับปลานิล ปลานิลก็แซ่บหวานเนาะ
ปลานิลคนละแบบ
ปลานิลแซ่บหวานนะครับ เนื้อมันจะเหลวๆ นุ่มๆ เยอะ แต่อันนี้มันจะเนื้อจะ
เนื้อแน่น
แน่นๆ กระชับกระชับเนาะ ก็หวานคือกัน กินปลาข่อใหญ่มาเด้อ บ้านสะเอิง
แต่เฮากินอยู่ ครับ ในมูลมื้อนั้นบ่แซ่บเท่าเฮานึ่งมื้อนั้น มันตัวนั้นมันอยากเค็มเนาะ
ตัวเฮานึ่งเองมันหวานเด้
หวาน ตัวนั้นมันรสจัดจักหน่อย
เฮานึ่งซื่อๆ เขานึ่งใส่น้ำแกงน้ำหยังเขานั่นน่ะ น้ำส้มน้ำหยังเขาน่ะ แม่นบ่
เครื่องเขาเนาะ
เขาเครื่อง
รสจัดโพดแม่แล้วบ่มัก
ตัดของเขา ส่วนมากเขาก็ตัดกินแต่เนื้อมันนี่ล่ะ
กินแต่เนื้อ
แม่นบ่ พี่น้องมาเลยจ้ะ
ปกติหัวมันนี่ดูดมันดี แต่ตัวนี้เข้าไปหูจื้อว่ามันจะเค็มจักหน่อย
พี่น้องมาหอยมาเด้อ ไผมักกินบักหอย สมัยน้อยๆ นี่กินจนว่าบักหอย อยู่เมืองนอก แม่นี่ก็พาไปกินข้าวต้มไปหม้อ แต่เขาแกะเม็ด เขาแกะหัวมันออกหมด เขาบ่ได้มาดูดกินฟรี
อย่าดูดมันแสบกว่าเด้อ กินหัวใส่มันกินเลยมันบ่แสบ
In Belgium, how they take the snail out from there?
They have special tools for it.
You have to do one by one also. Who make? People.
They are a bit bigger, eh, that we have.
They have big and small. But we like to eat small เพิ่นว่า
We have something like
เขามีคนแทง โอ้
Like a spoon and a fork, something special to take it out.
แล้วบัดนี้ก็มันสิขายแพงเพราะว่ามันบ่ค่อยมีคนมานั่งแกะให้
You can do it with a toothpick also.
ใช้เวลา
มันใช้เวลา มันก็เลยแพง คนเบลเยียมเขาบ่ค่อยมีเสียเวลากับแนวจังซี่ เขาอยากเปิดขึ้นมาเขากินเลยซี้นะ บ้านเฮาก็มักดูดมักแกะเนาะ เวลาเขาเป็นเงินเป็นทอง พี่น้องมาเด้อ ตอนปลา
มาเด้อ มาเด้อ อิ่มมาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาอิ่มแล้วแต่แม่ เขาทำมาทันกินอยู่ She's full แล้ว มันกินบ่ทันเหมือนแต่ปลาทู ปลาทอด ปลาย่างมันยังบ่ทันได้กินอยู่
มีปลานึ่งอยู่
ปลานึ่งก็แซ่บ ปลาหยังก็แซ่บ ลูกปลาล้างมือก่อน
น้อง
You have a small bowl for the sweet?
This small bowl. ว่ามีถ้วยน้อยแบ่งบ่ บ่ต้องแบ่งดอก นี่ล่ะ กินเลย
ต้องแบ่งดอก หลายอยู่
If it's left, I can eat. พี่น้อง นางงามกินแล้ว นางงามจะกินของหวานแบบนี้ อ่ะ
ครับ
แล้วว่ามาบ้านเฮากินแต่อาหารแล้วว่า บ้านเขายามเช้ากินแต่นี่ได้พอ ขนมปังแล้วก็แล้ว ซีเรียลสินะ มันบ่ล่ะ ใส่ถ้วย ซีเรียลใส่นมถ้วยหนึ่งกินแล้วก็แล้ว บ้านเฮาเช้า เช้าก็อาหาร เที่ยงก็อาหาร แลงก็อาหารบ่ล่ะ
กินข้าวสามมื้อเลย
ผักเม็กเนี่ย พี่น้อง ผักเม็กเนี่ยกินกับลาบ อันนี้ก็ก้อย อันนี้แซ่บแฮง ก้อยไข่มดเนี่ย ก้อยไข่มดแดงน่ะ แซ่บมาก โอ้ย ไม่ได้จับ แซ่บ กินแล้วไป แซ่บครับ แซ่บเนาะ พี่น้อง ปลาดุก มันๆ เลย กินกับอีแม่กับอีพ่อ อีแม่แล้วฝากไว้เบิ่งหลานมื้อนี้ น้องไปเฮ็ดงานไสมื้อนี้ ปกติแล้วพวกหมู่เจ้าก็กินบ่หลายเด้เนาะ
บ่
เอาหลานมา ให้น้องไปเฮ็ดงาน
อันนั้นกินนมมันเหรอ
ว่าหลายก็กินพออิ่มหมดแล้วเนาะ
ปลาดุกแซ่บ ปลาดุกมันมันๆ แหม
มันบ่ปลาบ้านเฮา
มันช่วงมันๆ นี่แหละช่วงมันๆ ปลา
มันๆ หอมๆ พี่น้อง จิ้มกับน้ำพริกพริกนี่แซ่บ โอ้ย
Don't close the camera, eh?
Why?
I have something.
นางว่านางมีอิหยังมาให้ นางไปใส่
เอาไปลามาเด้อ มาหายายมา
นางไปไส นางสิมาเซอร์ไพรส์อีหยัง นางงาม ตักข้าวแม่เขาแหน่ ทัพพีหนึ่งพอ พอ อีแม่ก็มากินของหวาน
ลาบไข่มดอะแซ่บดีครับ
ลาบแซ่บ
อิ่มแล้ว
แซ่บซุแนว เดี๋ยวรอพ่อใหญ่นางงาม ลาวสิเอาหยังมาให้
เด้อละ มาเด้อ แม่ไปเฮ็ดงาน มา มาสวน
มาเร็ว ให้แม่ไปเฮ็ดงาน มาเร็ว
มาหายาย มาเร็ว มักแต่ไปเที่ยวบ่ฮู้ฮ้องฮู้ไห้
ลาบไข่มดนี่ต้อง โอ้ย นางก็ของสมาเซอร์ไพรส์
แต่มัน
อันนี้ไปเอาไปกินเฮ็ดงานอันนี้ พี่น้อง นี่ของเซอร์ไพรส์นาง
วางลงมาได้ ดัน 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 ดัน
คือหน่วยแดงคักแท้
แต่สุกดีเนาะ ถ้าเม็ดจังซี่ว่าปลูกก็แม่นมันยากอะไร
พี่น้องมาเด้อ
กินของหวานเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อพี่น้อง ของหวานแตงโม หวานเย็น
หวานเย็นจิ เอากินข้าวกับแตงก่อนนะ แซ่บเนาะ แตงมาจากโลตัส
มาเด้อละ
พี่น้องมาเด้อจ้ะ
มา แตง มายายเร็วๆ หนูจ๋า
แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย กินแล้วบ่อยากลุกเด้อบัดนี้ นี่ผักเม็กนี่มักกินหลาย
กับข้าวบ้าน
ๆ กับข้าวบ้านแฮงอีหลีบ่ อันแม่เป่งเป็นโตๆ อยู่ อากาศก็ดีพร้อม
มาเร็วๆ มาเร็วๆ มาเร็วๆ
เอาล่ะพี่น้อง กินข้าวนำกันส่ำนี้ก่อนเด้อ เจอกันคลิปหน้า มักก็กดไลค์เด้อพี่น้องเด้อ บ่มักก็กดบ่ไลค์ เขียนคอมเมนต์ข้างล่าง ข้อยจะอ่านเด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอไปล่ะ ลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
จ้า
สวัสดีจ้า